ครับอีกเรื่องหนึ่งต้องทำใจกันหน่อยนะถ้าเกิดจะดูนะ <laughs> เพราะว่าเนื่องจากว่ากรณีที่พบหนอนหลายชนิดนะครับภายในวัดแห่งหนึ่งของจังหวัดพิษณุโลกที่นำเสนอไปเมื่อวานนี้นะครับล่าสุดครับเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลหัวรอได้ใช้น้ำสะเดาผสมกับน้ำมันก๊าซฉีดพ่นเพื่อควบคุมการกระจายพันธุ์ของหนอนผีเสื้อครับ เจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลหัวรออำเภอเมืองพิษณุโลกนำน้ำสะเดาผสมกับน้ำมันก๊าซนี่คือสูตรพิเศษเลยนะฮะเข้าไปฉีดพ่นบริเวณรอบกุฏิและก็ต้นไม้ใหญ่ภายในวัดตาปะขาวหายหลังจากที่มีหนอนหลายชนิดเข้ากัดกินต้นไม้ในวัดครับจนทำให้เจ้าอาวาสเกิดอาการแพ้บริเวณข้อมือ ขณะที่นักวิชาการแนะนำนะครับว่าไม่ให้ใช้สารเคมีกำจัดครับเพราะว่าอาจจะทำให้หนอนดื้อยาแล้วก็เพิ่มจำนวนมากขึ้นไปด้วย เบื้องต้นนะครับก็พบว่าน้ำสะเดาผสมกับน้ำมันก๊าซช่วยลดจำนวนหนอนและก็เป็นแนวกันหนอนได้เข้าไปในกุฏิและก็ที่อยู่อาศัยของชาวบ้านได้เป็นอย่างดีเลยครับ นางสาวอุบลวรรณบุญฉ่ำหัวหน้าภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรก็บอกว่าปรากฏการณ์หนอนผีเสื้อที่ขยายพันธุ์รวดเร็วในหลายพื้นที่ทั่วประเทศเป็นการเร่งกระจายพันธุ์ของหนอนผีเสื้อเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ประเทศไทยนะครับประสบปัญหาภัยแล้งมีสภาวะอุณหภูมิสูงจึงส่งผลทำให้วงจรชีวิตของผีเสื้อนั้นสั้นลงแนะนำว่าไม่ควรกำจัดครับหรือว่าทำลายหนอนเหล่านี้ออกไปจากห่วงโซ่อาหารเพราะว่าอาจจะทำให้เกิดการระบาดของศัตรูพืชหรือว่าสัตว์ชนิดอื่นๆตามมาด้วยนะฮะ